ตอนนี้เราจะมาสอนโหลด อันนี้นะฮะ เราจะมาสอนโหลดอันนี้นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้นะฮะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่าน
อย่างแรก เขียนตามนี้ก่อนนะฮะ อันที่สอง ต่อไปกดตรงนี้นะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะถึง
แล้วก็กดตรงนี้นะ
episode 3เรียบร้อยครับ จะมารีวิวแอป
กด ตรงนี้นะ
Game Hacker นะครับ ว่าตัวไหนใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็รีวิวไปทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะ
ตรงนี้นะยังย่อนะ
Freedom
ถ้ากดแล้วมันเป็นแบบนี้นะฮะ
Game Guardian เวอร์ชันปกตินะครับ
กดตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ Game Guardian เวอร์ชัน
นี่
Plus นะครับ แล้วก็ Game Killer ก็เคยรีวิว
กดตรงนี้นะนี่
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมชีลำไพ
แล้วก็กดใหม่ตรงนี้
ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว Lucky Patcher นะครับเวอร์ชันอัปเดตใหม่นะครับ
แล้วก็กด ตรงนี้ได้ที่ตรงนี้นะ
ว่า
แล้วมันก็จะเข้าไปในเว็บนะฮะ แล้วก็รอก่อนนะ เหอะ โทษนะฮะ เข้าไม่ได้ ขอเข้าใหม่นะฮะ ขอเข้าใหม่นะฮะ นี่นะ แล้วก็กดโหลดตรงนี้นะครับ กดปิดนะ แล้วก็กด อัน ตรงนี้นะฮะ นี่ ที่มันตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ นี่ เลือกข้างล่างสุดนะฮะ แล้วก็รอตรงนี้โหลดนะฮะ พอเสร็จแล้วก็ย่อนะฮะ ย่อไป นี่ฮะ กดข้าม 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 แบบนี้ฮะ ไม่ใช่ แล้วก็ กดไปตรงนี้นะฮะ อันข้างล่างสุดเลยนะ มันอาจไม่เห็นชัดนะฮะ นี่ฮะ ภาค 5.7.4 นะฮะ กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วมันก็จะโหลดให้นะฮะ รอแป๊บนึง แป๊บนึง นี่เราก็กดตัวนี้นะ นี่ ตรงนี้นะฮะ นี่นะ ถ้ากดไม่ได้กดไปเยอะๆแล้วฮะ กดได้นะ ก็กำลังจะดาวน์โหลดนะฮะนี่ 5 นาที 4 นาทีนะครับ นี่นะครับที่โกงเกมนะครับ เราจะสอนโกงเกมนะครับ แป๊บนึงนะฮะ ดาวน์โหลดแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะฮะกำลังโหลดอยู่
เช้า หาทาง
ดูนะครับ ไปดูคลิปอื่นได้ไหมฮะ โกงเสร็จแล้วนะฮะ อย่าลืมกดซันตะไคร้ด้วยนะครับ ถ้าโกงไม่เป็นไปดูที่คลิปอื่นกันนะครับ คลิปที่เขาทำกันนะครับ สวัสดีครับ